วันนี้นะคะเราพานะคะคณะอมรสื่อสารนะคะ มาท่องเที่ยวนะคะที่ปราสาทนอยชวานสไตน์แห่งนี้นะคะ ปราสาทแห่งเทพนิยายค่ะ ของพระเจ้าลุดวิกที่สองนะคะ ซึ่งสร้างในช่วงของปี พันแปดร้อยนะคะสี่สิบแปด นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาสร้างพอสมควรนะคะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะ พระองค์ก็เสียชีวิตก่อนนะคะ หลังจากพระองค์เสียชีวิตแล้วนะคะ ปราสาทแห่งนี้นะคะ จึงเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะคะได้ชมนะคะ และทำรายได้ให้กับ เอ่อเขาเรียกว่ารัฐบาวาเรียเป็นอย่างมากเลยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะมีคนมาเยี่ยมชมปราสาทแห่งนี้นะคะ ทุกๆปีค่ะ ตั้งประมาณหนึ่งล้านสามแสนคนค่ะ ต่อปีนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของเอ่อถ้าเป็นในช่วงของไฮนะคะ มิถุนากรกฎาสิงหานะคะ มีคนเยี่ยมชมถึง หกพัน คนค่ะนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ที่ท่านเห็นด้านนี้นะคะ ก็คือการสร้างของสไตล์ของโรมาเนสนะคะ โรมาเนส เพราะว่าพระองค์นะคะ พระเจ้าลุดวิกที่สองนะคะ ท่านได้ทำการออกแบบปราสาทนะคะ โดยส่วนใหญ่ด้วยตัวเองด้วยนะคะ มีการแก้แบบหลายครั้งนะคะ มีคนที่ คนงานที่ใช้ก่อสร้างนะคะ สองร้อย คนค่ะนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นมาถึง สามร้อย คนนะคะ เพื่อเร่งให้ปราสาทนี้เสร็จให้ทันที่ท่านจะได้อยู่นะคะ แล้วก็ในโซนของขวามือที่ท่านเห็นนะคะ เป็นรูปอัศวินอันนั้นนะคะ ก็จะเป็นเซนต์จอร์จนะคะ เซนต์จอร์จที่กำลังฆ่า ในส่วนของ dragon นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเซนต์ของทางของทางศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็ในในด้านของขวามือนะคะ ก็ขวามือของท่านด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ tower นะคะ